สวัสดีครับทุกๆคนครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนครับ นะครับ อยากจะมาพูดคุยด้วยหัวใจ นะครับ อยากพูดคุยด้วยความสุข นะครับ วันนี้ เป็นหนึ่งความสำเร็จอีกวันหนึ่งที่ครูอยากจะแบ่งปันกับทุกๆคน นะครับ ถ้าคุณนำวิธีการเหล่านี้ หัวข้อเหล่านี้ไปใช้ คุณก็จะมีความสุขและความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพื่อนๆครับ ก่อนที่จะรับรู้ข้อมูลในวันนี้ ฝากทุกคนช่วยแชร์ ช่วยแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆของเราได้รับรู้พร้อมๆกันนะครับ วันนี้เปลี่ยนวิธีคิด วิธีการเกิด วิธีคิดคุณดี คุณจะมีวิธีการและจะนำตัวเราไปสู่ความสำเร็จนะครับ ฝากช่วยแชร์ก่อนนะครับ ผมขอแชร์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ากันมาแล้วนะครับ ฝากช่วยแชร์ให้ครูด้วยนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ครูขอแชร์ ให้กับทุกๆคนก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ นะครับ นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นหนึ่งหัวข้อที่สุดยอดของพลังแห่งการคิด นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันแบ่งปันและแชร์กันออกไปนะครับ เพื่อนๆครับ เราเคยมา ทบทวนตัวเองกันบ้างไหมว่าใน1วัน 1เดือน 1ปีที่ผ่านมา เราเจอปัญหา เราเจอวิกฤต เราเจอสภาพเศรษฐกิจ เราเจอสถานการณ์ของโรคภัยไข้เจ็บ เราได้กลับมาคิด ได้มาทบทวนตัวเองกันบ้างหรือไม่ หลายคนบอกว่าวันนี้ เจอปัญหาค่าครองชีพนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอริสราทองคำ สวัสดีครับ ชมอยู่ที่ไหนครับ สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนไหมครับ นะครับ วันนี้ครูตั้งใจจะมาแบ่งปันพวกเรานะครับ ทำอย่างไร ให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น ทำอย่างไรให้เราหลุดพ้นจากชีวิตที่เราเป็นทุกข์อยู่นะ โอเค ขอบคุณมากครับ ช่วยแชร์ให้ครูด้วยนะครับ ช่วยแชร์ให้ครูโรเบิร์ตด้วยนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ ที่เข้ามาชมตอนนี้หรือชมไลฟ์สดอยู่หรือชมย้อนหลังก็นะครับครูยินดีต้อนรับทุกๆคนและยินดีอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะครับ ก็ขอใช้เวลา10นาทีนะครับมาพูดคุยมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับที่ผมบอกว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีคิด เพื่อนำ ตัวเราไปสู่ความสำเร็จ หลายคนบอกว่าครูครับ ผมเปลี่ยนวิธีคิดแล้ว ผมเปลี่ยนตั้งนานแล้ว แต่มันยังไม่เกิดวิธีการ วิธีการยังไม่ประสบกับความสำเร็จ ผมยังไม่มีวิธีการที่พาตัวผมไปสู่เป้าหมาย ผมยังไม่มีวิธีการที่พาตัวผมไปสู่ความมั่งคั่งความมั่งมี วันนี้เราจะได้รู้พร้อมๆกันครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ ด้วยเหตุการณ์ สถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โลกสถานการณ์ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมารุมเร้ารอบตัวเราทำให้โลกของเราเปลี่ยน แต่สิ่งที่เราไม่เปลี่ยนคือตัวเราเองถ้าเรายังไม่เปลี่ยน พฤติกรรมยังไม่เปลี่ยนวิธีการยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดตัวเราเองนั่นแหละครับที่จะเอาตัวไม่รอด วันนี้ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เปลี่ยนไป นะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเร็วมาก วันนี้ 4G เป็น 5G เกือบเต็มรูปแบบแล้วเมื่อ 5G เต็มรูปแบบเราจะเห็นไหมครับว่าคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง ไม่ยอมเปลี่ยนวิธีคิดคุณจะตกเทรนและก็จะเป็นคนที่ล้าหลังและคุณก็จะเป็นคนที่ หมดความเป็นคน คุณจะอยู่ในสังคมโลกนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นเมื่อ 6G เดินเข้ามาเต็มรูปแบบทุกอย่างจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้เป็นสังคมที่ไม่มีการใช้เงินสดเป็นสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างที่ ไม่สามารถจะเห็นเป็นรูปแบบชัดเจนได้ นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนอย่างไรนะครับให้เรากล้าคิด กล้ารองรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆ กล้าเรียนรู้ ยอมพาตัวเองมาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่ความฝันความสำเร็จ เพื่อเรากล้าคิดเรากล้าเปลี่ยนความคิดนั่นคือหนทางที่สามารถพาตัวเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแล้ว เราเริ่มจะก้าวข้ามหลุดพ้น จากปัญหาที่เราอยู่ในวันนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็ให้พิมพ์กันเข้ามานะครับดังนั้น การที่เรานำพาตัวเองไปสู่กับความสุขนำพาตัวเองไปสู่กับความสำเร็จ นั้นชี้ให้เห็นว่าจุดเริ่มแรกที่สุดให้เราเพิ่มความกล้า เมื่อเรามีวิธีการคิดแล้ว เราเปลี่ยนความคิดแล้ว เราต้องหาวิธีการจะเกิดขึ้น อย่างเช่นวันนี้ ผมกล้าพูดที่หน้ากล้องไหม ผมกล้าไลฟ์สดไหม แต่ผมเปลี่ยนวิธีคิดว่าเพื่อโลกแห่งสมัยใหม่ที่เกิดขึ้น ผมกล้าออกมาเป็นครูให้กับพวกเรา ผมยอมพาตัวเองไปเรียนรู้มา 3-4 เดือน พาตัวเองไปเรียนรู้มา 5-6 เดือน เพื่อเพิ่มทักษะ และกล้าพาตัวเองมาออกหน้าเสือเห็นว่านี่แหละคือวิธีการรูปแบบใหม่ๆของโลกปัจจุบัน ใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีการที่เกิดจะขึ้นจากความกล้า ถ้าคุณยังไม่มีความกล้า คุณอย่าหวังว่าคุณจะประสบกับความสำเร็จ นะครับ คุณลองกล้าทำสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณบ้าง ถ้าคุณยังใช้พฤติกรรมเดิมๆ ในรูปแบบเดิมๆ และคุณบอกคุณไม่กล้า ลองมองย้อนกลับ ตอนเราเริ่มขับรถยนต์ใหม่ๆ เรากล้าขับไหม เรากล้าขับออกสู่ถนนใหญ่ไหม เรากล้าขับสู่ในเมืองไหม เราเกิดความกลัว กลัวว่าขึ้นไปนั่งขับแล้ว ฉันจะไม่เห็นล้อทั้ง4ล้อ ฉันไม่สามารถควบคุมรถได้ รถยนต์ขับมาสวนมา ฉันจะขับรถเป็นอย่างไร ถ้าฉันขับขึ้นเนินเขาไปหยุดเบรกอยู่ระหว่างก่อนขึ้นเขาสูงสุด รถจะถอยหลังไหม นั่นคือความกล้า นั่นคือความกลัว แต่ความกลัวจะพิสูจน์ได้โดยการลงมือทำมันซะ <laughs> ทำมันซะ โดยการเข้าไปศึกษาให้ชัดเจน แล้วหาพี่เลี้ยง หาครู พาเราประกบแล้วออกทำงาน เช่นกันในชีวิตของเรา เช่นกันกับชีวิตของเราในวันนี้ เราอยากจะประสบกับความสำเร็จ เราต้องหาครูต้นแบบ เราหาโค้ชต้นแบบ และไปคลุกคลีกับเขา ไปหาวิธีการของเขา ดึงวิธีการของเขามาใช้ปรับยุคปรับจูนให้เข้ากับตัวเราให้มากที่สุด นะครับ นั่นคือคุณต้องเริ่มจากหนึ่งที่ตัวคุณเองก่อนหนึ่งคุณต้องกล้าคิดและกล้าเปลี่ยนวิธีคิดว่าคนอย่างผมนี่แหละ คนอย่างฉันนี่แหละ คนอย่างหนูนี่แหละ ที่จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคในวันนี้ไปได้ นะครับ และจะพาเมื่อเราเปลี่ยนวิธีคิดแล้วจะพาตัวเราไปสู่กับความสำเร็จ นะครับ คือคิด ให้ลองคิดแบบคนที่เขาสำเร็จนะครับ ให้คิดแบบคนที่เขาสำเร็จ ให้คิดอย่างที่คนรวยเขาทำนะครับ เมื่อคิดเสร็จแล้วลองไปดูสิครับว่างานอะไรที่นำตัวเราไปสู่กับความสำเร็จได้ งานอะไรบ้างที่พาตัวเราไปสู่ความมั่งคั่งได้ งานอะไรที่พาตัวเราไปสู่ความร่ำรวยได้ ดังนั้น ผมไม่ได้ดูถูกงานทุกงาน แต่งานบางงานทำมาทั้งชีวิตแล้วคุณเหลืออะไรบ้าง งานบางงานคุณทำหนักทั้งชีวิต คุณใช้แรงกายทั้งหมดที่คุณมีอยู่ คุณใช้พลังแรงงานที่คุณมีอยู่ทั้งหมด ออกไปทำงาน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร เขาบอกว่าอย่าเอาแรงกดดัน มาเป็นแรง อย่าเอาแรงกดดันมาเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงาน ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ใช่ คุณต้องกล้าเปลี่ยนวิธีคิดแล้ว ผมไม่ได้ดูถูกบางอาชีพ คุณไปเป็นลูกจ้างในโรงงานวันละ300 บาท 1 เดือนคุณได้แค่ 9,000 บาท และคุณอยากจะหวังได้บ้าน1หลังได้รถยนต์1คัน ยังเป็นไปไม่ได้ 1 ปีคุณได้เงินแค่เดือนละ 9,000 ถึง 10,000 บาท ปีหนึ่งคุณได้แค่ 120,000 120,000 บาท ถ้าบ้านราคา1 ล้าน คุณต้องเก็บถึง10 ปี นั่นแสดงว่าคุณไม่กินไม่จ่ายไม่ทำใดๆทั้งสิ้น คุณเก็บทั้งหมด คุณต้องไม่ป่วยด้วย ไม่หยุดงานด้วย แต่วันนี้คุณมีการหยุดงาน คุณมีการหยุด คุณมีการกิน ค่าน้ำค่าไฟค่าเสื้อผ้าค่าอาหารการกิน คุณเหลือเก็บ 3-4 พัน แสดงต้องเป็น 20 ปีถึง 30 ปี คุณจะได้บ้านหนึ่งหลัง และชีวิตคุณตอนนั้นคุณจะมีแรงเหลือไปทำงานเหล่านั้นไหมครับ ดังนั้นงานบางงานไม่ตอบโจทย์คุณ คุณทำงานหนักทั้งชีวิต สุดท้าย คุณก็เอาเงินไปให้หมอ จริงไหมครับ คุณเอาเงินไปให้หมอ คุณเหลืออะไรกับชีวิตนี้ ชีวิตของคุณ คุณต้องขีดเส้นของคุณเอง ชีวิตของคุณ คุณต้องเดินของคุณเอง ขอบคุณมากครับคุณครูครับ ขอบคุณมาก ชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเอง เราเลือกที่ทำอะไรก็ได้ งานที่เราทำมันต้องตอบโจทย์ของเรา ตอบโจทย์สร้างความสุขให้กับเรา สร้างความเป็นจริง สร้างความฝันให้กับเราให้ได้ เมื่อวิธีคิดมี แน่นอนครับ วิธีการก็จะเกิดขึ้นมา อย่างเช่นถ้าเราคิด ว่าเราอยากจะขับรถยนต์เป็น เราแค่คิด แต่เรายังไม่เปลี่ยนวิธีคิด เราก็จะขับรถยนต์ไม่เป็น แต่ถ้าเรามีวิธีคิดว่าเราอยากจะขับรถยนต์เป็น เราหาวิธีคิดก็คือไปพูดคุยกับคนที่เขาขับรถยนต์เป็น พอคนที่ขับรถยนต์เป็นเขาจะสอนวิธีการให้กับเราว่า อ๋อ วิธีการขับรถยนต์อย่างนี้หนึ่ง คุณต้องเรียนทฤษฎีก่อน เกียร์มีเข้าเกียร์ยังไง เกียร์ออโต้ เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual เกียร์ออโต้ เข้าอย่างไร 2 การถือพวงมาลัยให้ถือระดับนะครับ เลข10กับเลข2 หรือเลข3กับเลข9 หรือคุณมองระดับไหน มองแค่ระดับ200 เมตร อย่าก้มลงต่ำ ให้มองไปข้างหน้าประมาณ200 เมตร เพื่อเห็น แล้วบอกว่าเท้าข้างขวาที่คุณวางอยู่บนคันเร่ง มันจะอยู่ประมาณตรงล้อหน้าข้างขวา นะครับวิธีการในนี้เขาจะให้วิธีการคุณส่วนการขับให้นั่งตัวตรงให้มีสมาธิ นะครับใจจดใจจ่อกับขับรถยนต์แรกๆคุณอย่าเกร็ง เมื่อคุณเชื่อคุณได้วิธีการเขาว่าอยู่ใกล้ได้เห็นเป็นเหมือน อยู่ใกล้ได้เห็นเป็นเหมือนฉะนั้นคุณต้องคลุกคลีอยู่กับเขาบ่อยๆสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับ นะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเร็วต้องอยู่ใกล้กับคนที่เขาสำเร็จ เอาวิธีการของเขาเอาวิธีคิดของเขาได้มาปรับใช้กับเรา นะครับผมเองอยากจะประสบความสำเร็จผมต้องอยู่ใกล้คนที่เขาสำเร็จ เช่นกัน วันนี้ผมเปลี่ยนวิธีคิดผมต้องหาวิธีการวิธีการก็ไปหาจากคนที่เขาสำเร็จ ผมจะไม่ไปลอกเลียนแบบคนที่ไม่สำเร็จ ผมจะไม่ไปลอกเลียนแบบคนที่ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดและไม่สำเร็จผมจะไม่เอาคนเหล่านั้นแต่ผมจะวิ่งไปหาและคลุกคลีพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาสำเร็จ แล้วขอลอกเลียนแบบเขาว่าทำอย่างไรเขาพร้อมจะให้วิธีการเราบางทีเขาอาจจะเป็นโค้ชให้กับเราเป็นครูให้กับเราพาเราไปสู่ความสำเร็จด้วย นะครับดังนั้นในโลกใบนี้ นะครับวิธีคิด 80% วิธีการอยู่แค่ 20% ดังนั้นคนจะประสบกับความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตได้ทั้งการเงินการงานและสุขภาพ คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อน วิธีคิดคือ 80% ที่พาตัวเราไปสู่ความสำเร็จส่วนที่เหลือแค่ 20% ที่จะผลักดันเป็นแรงขับเคลื่อน ที่พาตัวเราไปสู่ความสำเร็จ นะครับก่อนที่จะจากกันวันนี้ครูจะบอกว่า หัวใจสำคัญ ในการนำตัวเราไปสู่ความสำเร็จก็คือวิธีการคิด นะครับคุณต้องเปลี่ยนคิดเปลี่ยนที่ mindset ของเรานะครับ mindset ของเราต้องเปลี่ยนนะครับเพิ่มที่ mindset ก่อนถ้า mindset ของเราเปลี่ยนแล้วแน่นอนครับ เราเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะรู้ส่วนวิธีการ จะมีผู้สำเร็จมาบอกเราแต่ให้เราต้องเปิดใจรับเขา นะครับ วันนี้จะมีแนวคิดเล็กๆน้อยๆจะบอกว่า ชั่วโมงทองคำใครเคยได้ยินคำว่าชั่วโมงทองคำบ้างครับ ชั่วโมงทองคำคือชั่วโมงที่จิตของเรายังว่าง ชั่วโมงทองคำคือชั่วโมงที่จิตของเรายังไม่ในหมกมุ่นได้ไม่ได้กับว้าวุ่นไม่ได้กับคิดอะไรมากนักคือเป็นชั่วโมงของจิต จิตว่างก็คือช่วงที่ตื่นนอนกับช่วงที่ก่อนจะเข้านอนจิตของเราจะบริสุทธิ์มาก ตอนนั้นแหละครับให้เราทำการโปรแกรมจิตตัวเอง ทำการโปรแกรมจิตตัวเองนะครับทำจิตตัวเองและโปรแกรมจิตตัวเองว่าคนอย่างฉันนี่แหละทำอะไรก็สำเร็จ คนอย่างฉันนี่แหละ จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความสำเร็จได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป คนอย่างฉันนี่แหละจะสร้างความสุขให้กับตัวฉันเอง และพร้อมจะสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง ตัวอย่างฉันคนอย่างฉันนี่แหละ ที่สามารถก้าวข้ามความยากจนไปสู่คนที่มีอันจะกิน และมีความสุขทางด้านการเงิน คนอย่างฉันนี่แหละ เป็นคนที่มีโชคลาภมีทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของฉันเองนะครับ ให้โปรแกรมจิตฝึกการขอบคุณตัวเองก่อนนอน 24 อย่างนะครับ โปรแกรมจิตฝากขอบคุณสิ่งดีๆ ที่ได้ทำมาแต่ละวันให้ครบ 24 อย่าง และคุณจะนอนหลับไปอย่างมีความสุข ตื่นขึ้นมาให้ขอบคุณตัวเองที่เรายังมีชีวิตอยู่ ที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือทุกๆคน และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ชีวิตของเรา ขอบคุณสรรพสิ่งด้านดีที่มอบให้กับเราได้ยืนอยู่ในโลกใบนี้ พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นต่อไป ขอบคุณการเงินของฉันที่เติมเต็มชีวิตของฉันให้สร้างความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราทำอย่างนี้แน่นอนครับ ผมบอกว่าก่อนจากกันวันนี้เราจะสรุปให้ทุกคนได้เห็นว่า 80% คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ โทษครับ 100% ของคนที่ประสบความสำเร็จ เขาเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วหาวิธีการ ฉะนั้นองค์ประกอบของความสำเร็จที่นำตัวเราไปสู่ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย สุขภาพดี ก็คือ 80% ต้องวิธีคิดคุณต้องเปลี่ยน วิธีการแค่ 20% เท่านั้นนะครับ อยากบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเปลี่ยน mindset ตัวเอง และให้มารักตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่จะรักคนอื่น เพราะตัวของเราเองคือต้นทุนชีวิตที่ดีที่สุด เพราะตัวเราเองมีค่ามากที่สุด อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าหมอที่ไหนก็ช่วยชีวิตคุณไม่ได้ ไม่ว่าหมอที่ไหนก็จะไม่สามารถรู้เท่ากับตัวของคุณเอง คุณนั่นแหละคือหมอที่ดีที่สุดที่ดูแลตัวเองได้ดีที่สุด ขอทุกคนมีความสุข มีความโชคดี ทั้งสุขภาพร่างกาย สุขภาพการเงิน สุขภาพจิตใจ ครูรักทุกคนครับ ให้ทุกคนมีความสุขครับ อวยพรให้ทุกคนมีความสุข อย่าลืมนะครับ บอกรักตัวเองและดูแลตัวเองให้มากที่สุด ขอทุกคนมีความสุข มีความโชคดี ขอบคุณมากครับ คุณครูครับ สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนครับ สวัสดีครับ